ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แท่งไม้มีลักษณะดังรูป ปริมาตรของแท่งไม้นี้ตรงกับข้อใดนะครับ วงเล็บนะครับ ตัวเลขที่เขียนกำกับมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้าครูแรงเงานะครับ ส่วนตรงนี้คือด้านหน้านะครับ ที่ครูไฮไลท์นะครับ ที่ครูทำเป็นหน้าตัดอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าหน้าตัดนะครับ หรือพื้นที่ฐานก็ได้นะครับ สองฝั่งนะครับ จะเท่ากันแล้วยืดออก นั่นคือลักษณะของปริซึมนะครับ แสดงว่าปริมาตรนี้ก็คือปริมาตรของปริซึมนะ ปริมาตรปริซึมนะครับ ปริซึมนะครับ รูปนี้นะจำสูตรหน่อยนะครับ เท่ากับนะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ คูณด้วยความยาว หรือสูงนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของรูปนะครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยนะครับ มันยืดออกระยะของเขาคือห้านะครับ ตรงนี้ยืดออกคือห้า แสดงว่านะครับ มันพูดถึงความยาวนั่นเองครับ ตรงนี้คือห้าแน่นอนครับ ส่วนนะครับ หน้าตัดของเขาเนี่ย เดี๋ยวครูแบ่งเป็นสามรูปให้ดูง่ายๆเลยนะครับพื้นที่รูปที่หนึ่งบวกด้วยพื้นที่รูปที่สองแล้วก็บวกด้วยพื้นที่นะครับ รูปที่สามนะครับ แล้วค่อยคูณด้วยความยาวก็คือห้านะครับ พื้นที่รูปที่หนึ่งนะครับ พื้นที่รูปที่หนึ่งนะครับ กว้างของเราก็คือห้านะครับ กว้างตรงนี้ห้าคูณด้วยความยาวก็คือความสูงในรูปนี้นะครับ ก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ครูรู้ว่านะครับจากไหนดีจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือแปดนะครับ แสดงว่าครูยังต้องหาส่วนนี้ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้คือแปดไปแล้ว ครูเห็นว่าทั้งหมดจากตรงนี้ถึงนี้คือสิบ ครูรู้ว่าตรงนี้คือสามครับ ครูลบออกครับ แล้วครูก็จะได้ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาสิบลบด้วยสามเหลือเจ็ด แสดงว่าตรงนี้ก็คือเจ็ดครับ แสดงว่าความสูงทั้งหมดหรือความความยาวนะครับ ก็คือเอาแปดกับเจ็ดมาบวกกันเป็นสิบห้า โอเคไหมครับลองไล่ดีๆนะตรงนี้เป็นสิบห้าแล้วนะครับรูปที่หนึ่งกว้างคูณยาวนะครับก็คือห้าคูณด้วยสิบห้านะครับโอเคนะครับนะครับบวกด้วยพื้นที่ที่สองครับด้านนี้นะครับเป็นแปดแล้วครูต้องการด้านนี้ ด้านนี้เราเพิ่งได้ไปใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็คือเจ็ดนั่นเองครับแสดงว่ามันก็คือเจ็ดคูณด้วยแปดครับกว้างคูณยาวรูปที่สองนะ คราวนี้รูปที่สามครับรูปที่สองได้แล้วรูปที่สามครับ กว้างคือห้ายาวก็คือสิบเลยนะครับ ครูลบตรงนี้ก่อน นะครับตรงนี้สิบเลยนะแสดงว่า ก็จะกลายมาเป็นห้าคูณสิบได้เลยครับ คูณให้เสร็จแล้วก็ค่อยบวกนะครับ แล้วค่อยไปคูณด้วยระยะตรงนี้คือห้านะครับ โอเคนะครับห้าคูณด้วยสิบห้าได้มาเป็นเจ็ดสิบห้าอ่าบวกด้วยเจ็ดคูณแปดนะเท่ากับห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบหกครับบวกด้วยนะครับห้าคูณสิบเป็นห้าสิบนะครับ บวกกันให้เสร็จแล้วก็ให้คูณกับห้าครับ นะครับอ่ะเอาก้อนนี้กับก้อนนี้บวกกันก่อนก็ได้นะครับได้มาเป็นหนึ่งร้อยหกนะครับหนึ่งร้อยหกครับบวกกับ เจ็ดสิบห้าครับเป็นหนึ่งร้อยนะครับแปดสิบเอ็ดครับ คูณด้วยห้าครับ คูณปุ๊บก็จะได้มาเป็นเก้าร้อยห้านะครับหน่วยเป็นเซนใช่ไหมครับก็กลายมาเป็นปริมาตรลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ลองคูณกันดูนะครับ ก็คือช้อยที่สี่นั่นเองครับโอเคนะครับ ข้อยี่สิบสองนะครับแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับแสดงข้อมูล ข้าวสารน้ำตาลและอาหารแปรรูปที่ส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแนวตั้งเนี่ยหน่วยเป็นล้านบาทนะครับแนวนอนนะครับก็คือพศนะครับ จากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบที่กำหนดให้ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราจะหาข้อที่ไม่ถูกต้องครับข้อที่หนึ่งครับ การส่งข้าวสารเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับข้าวสารก็คือสัญลักษณ์ของเรานะครับเป็นแนวนอนนะครับก็คือกราฟนี้ เดี๋ยวครูมาร์กกันนะครับตรงนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับอ่านะครับตัวนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย นะ นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ ครึ่งหนึ่งระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ โอเคนะครับส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่นะครับ สิบสามร้อยล้านบาทคือเท่าไหร่รู้ไหมครับใส่สิบสาม นะครับ แล้วก็คูณด้วยร้อยครับ อ่าหน่วยเป็นล้านบาทนั่นเองครับแสดงว่าพอคูณปุ๊บก็กลายไปเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็ล้านบาทครับ โอเคนะครับก็คือสิบสามล้านบาทนะครับอ่ะลองเช็คดูครับ เอานะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะบวกกับ หนึ่งพันสามร้อย ครับ บวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ค่าเฉลี่ยก็คือเอาทั้งหมดมาหารด้วยสามครับ โอเคนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยเราจะเช็คข้อที่หนึ่งนะครับว่าถูกไหมถ้าไม่ถูกก็เลือก choice นั้นเลยแต่ถ้ามันถูกก็เปลี่ยนนะครับไปดู choice อื่นครับ หนึ่งพันสองร้อย บวกกับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับกลายมาเป็น สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับจะกลายมาเป็น สามพันเก้าร้อย ครับ เอาไปหารสามครับได้มาเป็น หนึ่งพันสามร้อย ครับ แสดงว่าข้อที่หนึ่งถูกนะครับ ห้ามเลือกนะครับ โอเค ข้อที่สองครับเดี๋ยวครูลบก่อนนะครับที่เราวิเคราะห์มา ข้อที่สองครับในการส่งออกน้ำตาลทรายปีที่มีการส่งออกน้ำตาลทรายมากที่สุดคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับน้ำตาลทรายนะครับก็คือกราฟของเขาเนี่ยนะครับเป็นแนวตั้งนะครับ ก็คืออันนี้ครับ นี่นี่นี่นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับห้าสิบเก้าสูงสุดใช่ไหมครับ สูงสุดเลยนะครับอ่าห้าสิบแปด หกร้อยครับเช็คให้นะครับห้าสิบเก้าครึ่งหนึ่งระหว่างหกร้อยกับแปดร้อยก็คือเจ็ดร้อยครับ ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับครึ่งหนึ่งระหว่างสี่ร้อยกับหกร้อยก็คือห้าร้อยครับ ถูกอีกแล้วนะครับข้อที่สองข้อที่สามครับ เราจะเช็คทีละข้อนะครับ มูลค่าในการส่งออกน้ำตาลตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบแปดพันล้านบาท นะครับสิบแปดพันนะครับสิบแปดพันหน่วยเป็นล้านบาทอยู่แล้วนะครับ สิบแปดพัน ก็คือสิบแปดคูณด้วยพันนั่นเองครับ ก็จะกลายมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ อ่ะลองรวมกันครับ ต้องได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับน้ำตาลครับเมื่อกี้นะครับน้ำตาลเนี่ยนะครับห้าแปดน้ำตาลของเราเมื่อกี้ได้หกร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับห้าเก้าเนี่ยนะครับเจ็ดร้อย แล้วก็ปีหกสิบครับปีหกสิบเนี่ยห้าร้อยครับ หกร้อยกับเจ็ดร้อยเนี่ยบวกกันได้มาเป็น หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย บวกกับห้าร้อยก็กลายมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับ แต่ของเขาเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แสดงว่าข้อที่สามเนี่ยผิดแน่นอนครับอ่ะเลือกช้อยที่สามครับ โอเคนะครับ ข้อยี่สิบสามนะครับแผนภูมิแสดงรายจ่ายของเด็กหญิงนะครับราณี แคมเปญในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เขาจะมีแผนภูมิวงกลมมาให้นะครับอย่าลืมนะมีค่าเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเงินออมก็คือส่วนนี้นะนะครับโอเคนะครับส่วนค่าหารเนี่ยนะครับยังไม่มีเปอร์เซ็นต์เราหาได้นะครับทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรารวมฝั่งที่เรารู้นะครับเงินออมก็คือส่วนนี้ห้านะครับไปบวกกับเบตเตอร์เลตครับสิบห้ากลายมาเป็นยี่สิบไปบวกกับค่าเดินทางครับสามสิบแสดงว่าฝั่งซ้ายมือของเราก็คือห้าสิบแสดงว่าค่าอาหารก็ต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ โอเคนะถ้าราณีมีค่าอาหารจำนวน สี่พัน บาท จะมีค่าเดินทางมากกว่าเก็บออมอยู่กี่บาทแสดงว่าเขาบอกค่าอาหารมาให้แล้วนะครับค่าอาหารคือก้อนนี้ ก็คือ สี่พัน ใช่ไหมนะครับ สี่พัน เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนะครับ รายจ่ายทั้งหมดครูก็ให้รายจ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ อ่าตรงนี้คือให้เป็น x แล้วกันนะครับตรงนี้นะอันนี้คือรายจ่ายทั้งหมดนะครับ นะครับก็คือ x บาทโอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะหา x ก่อนแล้วค่อยไปหาคำตอบของคำถามแค่นั้นเองครับโอเคนะนะครับครูก็แปลงร่างนะครับตรงนี้นะครูชอบใช้คำว่าแปลงร่างครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับ แล้วก็คูณด้วย x ครับตัดทอนก่อนก็ได้ครับตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นสองครับย้ายสองขึ้นไปคูณครับกับ สี่พัน ได้มาเป็น แปดพัน ครับแสดงว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเขานะครับของเด็กหญิงราณีเนี่ย แปดพัน บาทโอ้เยอะนะครับ แปดพัน บาท โอเคนะครับโจทย์ถามว่า ค่าเดินทางมากกว่าค่าเก็บออมกี่บาทนะครับค่าเดินทางของเด็กหญิงราณีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บออมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครูใช้เทคนิคก็คือเอาค่าเปอร์เซ็นต์มาลบกันได้เลยนะครับค่าเดินทางของเขาคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บออม ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนำมาลบกันนะครับก็เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของก็คือคูณคูณด้วย x นั่นเองครับก็แสดงว่ามากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ รายจ่ายทั้งหมดนะครับเราจะได้นะครับตรงนี้ก็เอามาคิดได้เลยครับก้อนนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับคูณด้วย x x ของเราเพิ่งได้นะครับก็คือ แปดพัน นะครับคูณด้วย แปดพัน ครับผมตัดศูนย์สองตัวข้างล่างข้างบนก็สองตัวครับแสดงว่าครูก็เอาแปดสิบไปคูณกับยี่สิบห้าครับเอาแปดไปคูณยี่สิบห้าได้มาเป็นสองร้อยนะครับ สองร้อยแล้วใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งครับก็แสดงว่านะครับเท่ากับ สองพัน นั่นเองครับข้อนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ สองพัน ก็คือช้อยที่สามครับลองคูณดูได้นะครับน้องๆ ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับกล่องใบหนึ่งบรรจุลูกแก้วสีแดงสี่ลูกสีขาวห้าลูกสีเหลืองสามลูกสุ่มหยิบลูกแก้วขึ้นมาหนึ่งลูกโอกาส ที่จะหยิบได้ลูกแก้วสีแดงหรือสีขาวตรงกับข้อใดนะครับ โจทย์ถามมีคำว่าโอกาสนะครับ โอกาสเนี่ยนะครับ ส่วนนี้แหละ โอกาสนะครับคือความน่าจะเป็นนะครับ โอเคไหมครับ ความน่าจะเป็นก็คืออะไรเอ่ยครับ ก็คือเหตุการณ์นะครับจำไว้ด้วยนะครับเหตุการณ์นะครับ ทั้งหมด ที่โจทย์ถามนะครับ ส่วนด้วย เหตุการณ์นะครับ ทั้งหมด ที่เป็นไปได้ โอเคนะครับจำไว้ด้วยครับสูตรของเรานะครับความน่าจะเป็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่โจทย์ถามส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับ เดี๋ยวนะครับครูเลื่อนนิดนึง อ่ะ นะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดก่อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครูจะหานะครับส่วนข้างล่างก่อนนะครับตัวส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้เขาหยิบหนึ่งลูกเนี่ยแสดงว่าโอกาสที่เขาจะได้นะครับทั้งหมดก็คือเขาสามารถได้แดงสี่ลูกได้ขาว ห้าลูกแล้วก็สีเหลืองอีกสามลูกถูกไหมครับแสดงว่าเราก็เอานะครับ ตัวส่วนนะ สี่บวกห้าบวกสามเลยเลยครับคือเขามีโอกาสที่จะหยิบได้แค่นั้นเองครับอ่าได้ทั้งสีแดงนะครับ ได้ทั้งสีขาวได้ทั้งสีเหลืองนะครับโอกาสเป็นไปได้เราก็เลยมารวมทั้งหมดครับนี่คือโอกาสทั้งหมดที่เขาสามารถจะหยิบได้ คราวนี้ส่วนสำคัญครับ เหตุการณ์นะครับทั้งหมดที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่า หยิบสีแดงหรือสีขาวพิจารณาแค่แดงหรือขาวแสดงว่าเราก็ต้องไปดูว่าแดงเนี่ยนะครับก็คือสี่ขาวคือห้าครับเขาสนใจแค่แดงกับขาวเอามารวมกันครับแสดงว่าตัวเศษก็คือเอาสี่กับห้ามาบวกกันนะ นะครับโอเคนะครับนั่นคือเทคนิคครับเราจะได้มาเป็นเศษเก้านะครับข้างล่างบวกกันได้มาเป็นสิบสองครับและเราก็ตัดทอนนะครับก็ใช้แม่สามครับข้างบนได้มาเป็นสามข้างล่างได้มาเป็นสี่แสดงว่าโอกาสนั้นนะครับหรือความน่าจะเป็นนั่นเองก็คือเศษสามส่วนที่สี่ครับไปดูในช้อยครับก็คือช้อยที่สองครับ โอเคนะครับน้องๆยี่สิบห้านะครับซื้อเสื้อมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะติดราคาเท่าใด เมื่อลดราคาให้ผู้ซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโจทย์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาซื้อเสื้อมานะครับแสดงว่านี่คือทุนนั่นเอง นะครับทุนคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่าลืมว่าทุนของเราก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจำไว้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวครูจะหาราคาที่ได้กำไรครูจะคิดที่ตัวหลังก่อนนะครับ ยังได้กำไรก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นแรกก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งเราจะหานะครับ ราคาขาย ให้ได้กำไรนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับโอเคไหมครับ มองง่ายๆนะนะครับครูใช้วิธีนี้มันมีหลายวิธีคิดนะครับ ทุนของเราคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องการกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าราคาขายของเราก็เท่ากับเลยนะครับ เราจะหาส่วนนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะน้องๆไม่เข้าใจก็นะครับสอบถามได้นะครับอันนี้คือราคาขายจำไว้เลยนะครับแสดงว่าเราต้องขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยทุนของเราครับ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับคูณด้วยทุนของเราก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบครับตัดทอนได้เลยครับครูใช้แม่ยี่สิบห้าเลยนะครับตรงนี้ได้มาเป็นห้าตรงนี้ได้มาเป็นสี่เนาะนะครับ อ่ะตัดอีกแม่สองนะครับตรงนี้เป็นสองตรงนี้ได้มาเป็น เจ็ดสิบห้าครับตัดไม่ได้แล้วครับข้างบนคูณกันได้เลยครับก็คือเจ็ดสิบห้าไปคูณกับห้าครับห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองครับห้าคูณด้วยเจ็ดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองได้มาเป็นสามสิบเจ็ดส่วนด้วยสองนะครับอันนี้คือราคาขายที่ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหน่วยเป็นบาทนะครับ ขั้นที่สองครับเราต้องหาราคาฟังดีๆนะครับราคาขายที่มากกว่าราคานี้นะ นะครับและครูก็ลดราคาจากราคานั้นน่ะ นะครับราคาที่ตั้งขายนั้นน่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ราคานี้นั่นเอง โอเคไหมครับนะครับ ราคานะครับขาย นะครับราคาขาย ที่ เมื่อลดนะครับ ราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคง ได้กำไรครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับนี่คือเราจะหาในขั้นตอนนี้แล้ว นะครับ แสดงว่าที่เราจะหานี่คือราคาป้ายนะจะต้องมากกว่าราคาที่นะครับได้มาจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเทคนิคของเรานะครับเรามองตรงเนี้ยราคานี้เลยนะมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เมื่อเขาลดไปเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาจะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับอ่านะครับเหลือคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนกับขาดทุนเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราจะหานะครับก็คือของอะไรดีครับให้ตัวแปรเกิดขึ้นนะครับราคานั้นก็คือให้เป็นของ อ่า x ก็ได้นะครับให้เป็น x ก็ได้นะครับซึ่งหลังจากลดแล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ได้ราคานี้นั่นเอง เนี่ยก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสองนั่นเองครับ อ่ะฟังใหม่ดีๆนะนะครับขั้นที่สองเราจะหาราคานะครับ ราคาตั้งใหม่ ซึ่งต้องสูงกว่าราคานะครับที่เราได้จากขั้นที่หนึ่ง นะครับมองราคานั้นแหละเป็นราคาป้ายนะครับมองไปเลยว่ามันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำว่าลดราคาให้เขาเนี่ยนะครับแสดงว่าเหมือนขาดทุนครับ แสดงว่าเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคา x x ก็คือราคาป้ายนะครับที่เราจะหาเนี่ยแหละนะครับนี่คือคำถามของเขาคือตรงเนี้ย นะครับแค่นั้นเองโอเคนะ เราก็จะได้มาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสองครับเท่ากับ เจ็ดสิบห้าส่วนร้อยใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วย x ครับเราจะหา x ตัดทอนได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ตัดได้นะครับ ใช้แม่ยี่สิบห้าได้สามครับ ตรงนี้ได้มาเป็นสี่นะครับ โอเคไหมครับ ครูย้ายสี่ตรงเนี้ยขึ้นไปคูณกับตัวเศษนะครับ แล้วสามตัวนี้ครับ คูณอยู่ก็ต้องมาหารก็คือมาคูณกับตัวข้างล่างครับ โอเคไหม เดี๋ยวครูค่อยตัดทีเดียวนะครับ คราวนี้เราจะได้มาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ คูณด้วยสี่ส่วนด้วยสองคูณด้วยสามโอเคไหม เท่ากับ x ครับ ก็ตัดทอนนะครับ ตรงนี้นะ ครูใช้แม่สองตัดนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสองนะครับ ใช้แม่สามตัดนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งครับ สาม หนึ่ง สามนะ สามอะไรเจ็ดครับ สาม สอง หก เหลือเศษหนึ่งครับ สามอะไรครับ สิบห้า สาม ห้านะครับ แสดงว่า x ของเราก็คือเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปคูณด้วยสองครับ จะได้คำตอบแล้วนะครับ เราจะได้ x นะครับ ก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบนั่นเองครับ โอเคไหม แล้วไปดูคำตอบครับ สองร้อยห้าสิบ ก็คือข้อที่สามนะครับ นะครับ อันนี้วิธีหลายวิธีนะครับ จริงๆแล้วข้อนี้สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ครูเอาวิธีนี้มาใช้นะครับ เพราะต้องการสอนให้น้องๆเข้าใจนะครับแบบละเอียดนะ